ไอ้เสียงเบาในเจมส์ที่ออกมานะ ทุกคนขอเสียงให้เน็ตเจมส์หน่อยค่ะ งั้นพร้อมแล้วไปเจอกับเน็ตเจมส์ แบบใหม่แบบสับจริงๆด้วยอ่ะ
ฮะ
เจ๊หมวย
ใครนะ
เจ๊หมวย
เอาเจ๊หมวยเจ๊หมวย
ก็วันนี้เจ๊หมวยมารับจอบ
เอ้าพวกผมก็รับจ็อบเหมือนกันครับ
นี่เราก็ต้องรับจอบถ้าใครชื่นชอบเอาแต่กรี๊ดข้างเธอ เน็ตเจมส์ค่ะเน็ตเจมส์ เป็นไงบ้าง
แต่ขอพูดก่อนสวยขึ้นเยอะมาก
ก็เจ๊หมวยลาเดี๋ยวเอาฟิตไปทำหน้า
สวยขึ้น
ถามเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นโชว์นี้เป็นโชว์ครั้งแรกในโลกในนามเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยอุบเป็นความลับไม่บอกใครเลยเจมเป็นไงบ้างครับ
ครับ คือผมอะกับคือช่วงนี้ผมไลฟ์น้อยมากเพราะว่าคือเป็นคนที่ไลฟ์แล้วจะชอบร้องเพลง
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลงเพลงเกม
อ่าฮะ
ใช่แล้วคือผมกลัวว่าผมหลุดมากเลยต้องแบบเว้นช่วงห่างกับทุกคนหน่อยนะครับแต่พอได้มาร้องวันนี้แล้วไหนใครชอบบ้างครับ
ชอบไหมคะ You like
ชอบครับชอบ ชอบชอบ
You say you like
ฮะ
ฮะ
ชอบชอบอีกชอบอะไรนะ
ผมก็ชอบครับ ผมก็ชอบผมชอบเพลงเกมครับ
นี่ถามไปแล้วเน็ตล่ะเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าซ้อมหนักมากเขาบอกว่าบางทีเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยเพราะอยากให้โชว์ในวันนี้ออกมาดีที่สุด
ใช่ครับจริงๆเพลง Feel Fan นี่คือพวกเราก็โชว์หลายที่แล้วแต่ว่าคือการ performance วันนี้ก็คือเหมือนกับคือเราก็ฝึกซ้อมกันมาครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่าใจเต้นมากครับผม
ใช่ผมจะเต้นมาก
ใช่ใจเต้นมาก
หายเต้นยังไหนเช็คกันสิสองคนที่ใจจะหายเต้นกันยังไหนเช็คกันมานานแล้วหนู อันนี้เจมเช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยซิเอาเร็วสักนิดนึงเช็คกันหน่อยจังหวะหัวใจ
ไหน
นะหัวใจอยู่ด้านไหนนะ
ข้างซ้ายข้างซ้าย
เวลาเขาแบบบอกว่าเฮ้ยผมชอบตื่นเต้นจับด้านขวา
ด้านขวาไม่มีหัวใจค่ะต้องด้านซ้ายค่ะเน็ตขา
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ไหนฟัง
ไหนดูซิเลยฟังเสียงหัวใจซิ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
สองไหมหรืออะไร
เสียงหัวใจมันดังว่าไงนะเจมส์มันดังว่าไงในเสียงหัวใจเน็ตอ่ะ
โอ้ยเสียงดูแน่นมากเลยนะ น่าจะมีคนอยู่เยอะ
อุ้ยมีคนเดียวนี่แหละค่ะแฟนคลับบอกจริงไหมคะ งั้นก่อนจะไปถามคำถามเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่าเพราะว่ามีหลาย step มากๆเลยพี่บุโกะขอเริ่มจากข้างบนก่อนดีกว่า
ครับ
อย่าให้แพ้ด้านล่างนะคะขอเสียงข้างบนหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลย แถวบนนะแถวบนนะ step 2แถวบนนะ
ครับผม
ขอเสียง step 2แถวบนหน่อยค่ะ ไม่แพ้ไม่แพ้
สุด
step หน้า
ครับผม
ห้ามแพ้คนนะหนูอยู่หน้าสุดเลยนะ ขอเสียง step หน้าหน่อยค่ะ น่ารักไหม
น่ารักครับผมขอเสียงจากพี่พงษ์หน่อยครับ
เฮ้ย บอกเลยว่าวันนี้มันพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นความพิเศษในวันนี้ที่เตรียมไว้ให้
ครับผม
ทำเจมก่อนวันนี้พิเศษยังไงคะ
ครับผมความพิเศษที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นโชว์ครั้งแรกของเจมด้วยกับเพลง
ค่ะ
Play Game หรือว่าชื่อเพลงว่า อะไรนะครับมันมีชื่อเพลงไทย ชื่อเพลงว่าห้ามใจไม่รักเธอ ใช่
ห้ามใจไปรักเธอ
ก็เพลงภาษาอังกฤษชื่อว่า Play Game ขอบคุณครับผมแล้วก็โชว์ในวันนี้ก็นี่แหละครับผมมี performance ที่เราก็พี่เบิร์ดด้วยก็ทุกคนด้วยครับผมที่ช่วยกันคิดท่าด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้
ค่ะ ฉันไม่ได้ยินด้วยนะเขากระซิบกันว่าอะไรฉันก็ไม่ได้ยินด้วย
เอาเราผมไม่ได้ยินครับ เราเล่นไม่คือจริงๆวันนี้เราก็มีเตรียมพิเศษกับ Final EP ครับผมก็จะได้ดูด้วยกันครับผมแต่จะบอกว่าอย่าไปจิกคนข้างๆนะครับ
ค่ะ เพราะมันฟินมากเลย
มันจะบอกว่าก็ค่อนข้างผมดูผมกับเจมส์เล่นกันเองก็ ยังแบบ
เดี๋ยวว่าเธอสองคนเลยฉันเนี่ยนั่งอยู่ในกองฉันยังแบบว่าเฮ้ยตายแล้วฉัน
ก็เดี๋ยวเราติดตามไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว spoil
บรรยากาศในกองมันสนุกสนานมากเลยจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น อีกหนึ่งตอนที่เรียกว่าจะเป็นบทสรุปแล้วของ Best Friend
ใช่ครับ
Series ในวันนี้ที่บอก EP สุดท้ายแล้วน่าจะสิ้นสุดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้อ้อนแฟนๆหน่อยเพราะเราต้องปั่นแฮชแท็กให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะเราคาดบอกว่าถ้าเกิดสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็วันนี้ฝากเล่นเทรนด้วยนะครับชื่อนี่ครับ #BestFriendFinalEP
EP ใช่ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
และก็ที่สำคัญเลยคือขออย่างเดียวตอนที่เรานั่งดู Final EP ด้วยกัน
ครับ
อย่าเพิ่งถ่ายและแชร์ถ่ายและเก็บไว้ในใจก่อนได้เลยเดี๋ยวพอ
ใช่
4 ทุ่มครึ่งปุ๊บบูมอีกรอบหนึ่ง
ครับการที่เราไปกองกันสองคนหรือว่าเจอปัญหาหรือว่าการเจอปัญหาหรือว่าการมีความสุขก็จะเหมือนกับว่าได้เรียนรู้กันไปครับผมแล้วก็บรรยากาศกองก็คือสนุกมากครับผม
น้องเจมส์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็พอมาถ่ายถึง EP สุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันผ่านมาไวเหมือนกัน
จริงๆทุกอย่างไวนะ
ครับ แบบว่าพอทุกแบบพอคิดว่าทุกอย่างผ่านมาไวแล้วตอนที่ฉายเสร็จถึง10 EP นี้ก็รู้สึกว่าไวมากกว่าเดิมอีก
ใช่
ใช่ครับแต่แบบพอเราได้คิดทบทวนว่าไอ้ตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์มาเราผ่านอะไรกันมาบ้างเงี้ยมันก็แอบใจหายอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องแต่วันนี้ไม่ต้องใจหายเพราะพี่เกณฑ์ชาวออฟฟิศมาหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ
ดีไหมคะดีไหม
ดีไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับติวเตอร์ยิมปาร์คมาร์คโทมัสด้วยค่ะ ไหนคุณชีวินด้วย เรียนเชิญคุณชีวินด้วยของเรา คุณชีวินด้วยเรียนเชิญค่ะ ติวเตอร์ยิมนะ ปาร์คมาร์คโทมัสเชิญค่ะ นี่ชาวออฟฟิศของฉันจะต้องบอกเลยอยู่กันในออฟฟิศนะสนุกมากเลยอ่ะ
ครับสนุกครับ
นะสนุกไหมครับน้องติวเตอร์น้องยิม
สนุกครับ
ยังไม่ได้อยู่ครับผม
อะไรนะ
ยังไม่ได้อยู่ในออฟฟิศครับแต่วันนี้ก็อาจจะได้อยู่แล้วก็ได้
อ่ะก่อนจะไปถามชาวออฟฟิศขออนุญาตถามผู้กำกับก่อนคุณชีวินวันนี้เดินทางมาถึง
ค่ะ
EP สุดท้ายแล้วความสนุกความวุ่นวายความจับปูใส่กระด้งในกองตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณชีวินขา
ก็ วันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเดินทางมา ได้ยาวนานขนาดนี้ พวกเราจะบอกว่า
ค่ะ
พวกเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยมากๆเหมือนกันแล้ว
ทำไมอ่ะไม่น่าเหนื่อยนะทุกคนน่ารักนะ
ก็มันมีความเหนื่อย แล้วก็มันมีเรื่องราวทางเสียใจดีใจร้องไห้อะไรเงี้ยพอเหตุการณ์เหล่านี้มันทำให้พวกเราทุกคนในโปรเจกต์เนี้ยค่ะ
ค่ะ
รักกันมากขึ้นแล้วก็สนิทใจกันมากขึ้นรวมไปถึงกับการที่ว่า พวกเรา แบบอย่าเล่นกับอนลไปด้วยกัน
อืม
ช่วยอย่าเล่นกับอนลไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมไปถึงทางทีมผู้จัดด้วย
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยค่ะ
ทุกคนแบบว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักจริงๆนะคุณชีวินนะก็จะปรบมือผู้กำกับของคุณชีวินด้วยค่ะ
ใช่ ขอบคุณ
มาข้างๆหน่อยดีกว่ายิมยังไงบ้างในเรื่องราวเรื่องนี้
ยังไงนะครับ
พี่ถามว่าบรรยากาศภายในกองเป็นยังไงบ้างค่ะ
พี่บุโกะต้องพูดภาษาต่างดาวหรือเปล่าคะ
พี่อย่าพูดสองรอบนะอย่าว่างูงี้นะขอเมาส์หน่อยนะอยู่ในกองก็ต้องพูดสองรอบค่ะพูดรอบแรกไปรอบดูใช่ไหมยิมมันต้องอย่างเงี้ยอ๋อ
ในอยู่ในการพี่บุโกะจะพูดได้หรอยิ้มพูดอะไรสิ
เป็นยังไงบ้างสำหรับความรู้สึกที่อยู่ในกอง
ครับรู้สึกเหมือน มันมีเพื่อนๆหลายคนนะครับเพราะนี่ก็คือเจนที่อยู่ด้วยกันตลอดเลยแล้วก็ได้เข้าซีนด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็น แบบในวันที่มาทำงานรู้สึกว่า happy ครับใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆหลายคนอย่างเช่นพี่เน็ตเจมส์แต่ติวเตอร์มาบางทีฮะแล้วก็หลักๆก็ happy อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้ามพูด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยเห็นไหมล่ะเขาพยายามบอกนะเนี่ย
อ๋อโอเค ครับหลักๆสนุกครับเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยกันครับ
นะ
แล้วก็ยังได้แกล้งกับพี่ปาร์คนะครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายๆคนในกองเขาบอกว่าสนุกสนานมากรวมถึงบอสของเราด้วยครับอ่ะติวเตอร์ถึงแม้จะยังไม่ได้มาเล่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ต้องขึ้นมาพูดหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นครับผมก็ตอนจบแล้วก็ วันนี้แหละครับจะได้เจอน้องไม้ครับทุกคน มีใครรอน้องไม้บ้างครับ
จริงปะเนี่ย
ใครเรามาไหมครับ
นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
จะเจอหรือเปล่าเออ
เจอหรือเปล่า
นั่นดิ
เธอ
หรือเปล่าเนี่ย
จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเขาตัดออกดีๆดูก่อนเลยนะ
มีหรือเปล่า
มีครับ
ต้องรอดูนะคะโทมัสเป็นยังไงบ้าง
ก็
ถือว่าเป็นเรื่องแรกของโทมัสไหมเรื่องเนี้ย
ใช่ครับในเรื่องแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างในซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างรับบทเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าทุกคนมี positive energy ที่เยอะมากเลยครับ ก็ได้เล่นกับทุกคนก็สนุกดีครับในการ ออกกอง
ตัวเรา take บ่อยไหมคะโทมัส
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ถามผู้กำกับไหมผู้กำกับพูดสิพูดได้
เลย
โทมัสพูดบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าผม take บ่อยไหมครับแต่ที่ take เป็นเพราะผมหรือเปล่าช่วยแถลงไขหน่อย
ให้นักแสดงที่ร่วมเล่นซีนได้พูดกันเลยดีกว่าไหมครับถ้าสมมติว่าโทมัส take บ่อยยกมือขวา ถ้าโทมัส take ครั้งเดียวให้ยกมือซ้าย
ถ้าโทมัส take บ่อยยกมือขวาค่ะ
1 2 3
จริงๆแล้วมันบ่อยทุกคนเลย
เห็นไหมแล้วก็ต้องเข้าข้างกัน